สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชา ณ วิทยาค่ะ รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งสองสี่ ค่ะ อ่าวันนี้นะคะจะมาทำใบงาน GSP ค่ะ เป็นข้อที่ ห้า ข้อที่ หก นะคะ ข้อที่ ห้า นักเรียนสร้างรูปตามขั้นตอนค่ะ โดยสร้างส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี ให้ยาวพอสมควรสามารถเปลี่ยนแปลงความยาวได้ค่ะ เราก็จะสร้างส่วนเส้นตรงนะคะ โดยกดชิปค่ะ เราก็จะได้เส้นตรงที่ตรงค่ะ อ่าเมื่อเราได้เส้นตรงแล้วนะคะ เราก็จะตั้งชื่อค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะได้เส้นตรง A B C D อ่าเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง C ส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง ซี ดี แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราอ่าทั้งสองเส้นค่ะสามารถเปลี่ยนแปลงความยาวได้เนื่องจากเป็นเส้นตรงที่เราสร้างขึ้นนะคะ แบบเป็นเส้นตรงอิสระที่เราสร้างขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาวัดความยาวของทั้งสองเส้นกันค่ะ เมื่อเราได้แล้วเราจะเอาทั้งสองเส้นนี้ ไป อ่าเอาขออภัยค่ะเอาทั้งสองเส้นนี้นะคะ ไปทำตามข้อ ห้าจุดสอง ค่ะ โดย ห้าจุดสอง บอกว่าสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน พี คิว อาร์ เอส ที่มีความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี โดยเส้นทแยงมุม พี อาร์ และ คิว เอส นะคะ ตัดกันที่จุด T และขนาดของมุมที่เส้นทแยงมุมสามารถตัดกันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ โดยนะคะ เราจะสร้างจุดค่ะ จุดอิสระขึ้นมา หนึ่ง จุดค่ะ โดยวงกลมที่เราจะสร้างนะคะ จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง ซี ดี และเส้นผ่าศูนย์กลาง เอ บี ค่ะ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ การที่เราจะหารัศมีนั้นก็คือรัศมีคูณสองได้เส้นผ่าศูนย์กลาง หรือเอาเส้นผ่าศูนย์กลางมาหารด้วยสองก็จะได้รัศมีค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะไปที่ อ่า เครื่องเครื่องคำนวณค่ะ แล้วก็เอาอันนี้นะคะ เอาส่วนของเส้นตรง เอ บี มาหารด้วยสองค่ะ เราจะวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ R ไปที่ แล้วก็ใช้ ซี ดี ค่ะ แล้วก็หารด้วยสองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็มาสร้าง วงกลมจากจุดเลย จากเส้นผ่าศูนย์กลาง ขออภัยค่ะ จากรัศมีที่เราได้ค่ะ ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้สอง สองแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือได้สองวงกลม หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาสร้างจุดอิสระค่ะ วางบนวงกลมค่ะ อันนี้เป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ตรงนี้ค่ะ อ่าค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราจะลากเส้นตรงผ่านจุดกึ่งกลางค่ะ กับจุดที่สร้างค่ะ ลากเส้นตรงนะคะ มันก็จะได้สองเส้นแบบนี้นะคะ หลังจากเราได้แล้วค่ะ เราก็จะหาตรงนี้ก็จะเป็นจุดตัดของอันนี้ และนี้จะเป็นจุดตัดของ เส้นนี้ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดสองจุดตัดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาลากค่ะ โดยใช้ ส่วนของเส้นตรงค่ะ ขออภัยค่ะ โดยใช้ส่วนของเส้นตรง ปุ๊บ ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะได้ อ่าเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ขออนุญาตลากอ่า เส้นทะแยงมุมค่ะ อืมแล้วก็หลังจากนั้นจะซ่อนนะคะ ซ่อน ขอไปค่ะ กด Ctrl H ค่ะ แล้วก็ วงกลมนี้ กด Ctrl H เพื่อซ่อนค่ะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมอ่าสี่เหลี่ยมใดๆนะคะ แล้วก็เราจะตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อเป็น P Q R นะคะ แล้วก็ S ค่ะ หลังจากที่เราได้สี่เหลี่ยม P Q R S P Q R S มาแล้วนะคะ เราค่ะจะ มาวัดว่าแต่ละด้านนะคะของ อ่าแต่ละด้านของ อ่าสี่เหลี่ยมเนี้ยค่ะ มีความยาวเท่าไหร่กันบ้างค่ะ ค่ะ เราได้ความยาวแล้วนะคะ เราก็จะ วางแต่ละจุดเลยค่ะ S Q S P P Q R R S แล้วก็ Q R ค่ะ ซึ่งนะคะเราค่ะจะมาหา เรานะคะจะหาความยาวค่ะของเส้น ของอขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าสี่เหลี่ยมที่เราได้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมอะไรค่ะ สี่เหลี่ยมที่เราได้ตรงนี้นะคะคือเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะเพราะอะไรจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะก็คือมีด้านสองด้านที่ยาวเท่ากันซึ่งเป็นด้านตรงข้ามอะค่ะจะยาวเท่ากันทั้งหมดสองคู่ค่ะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะในที่นี้คือจะเป็น อ่า พี คิว กับ อ่า อาร์ เอส ค่ะกับ เอส พี กับ คิว อาร์ ค่ะซึ่งจะเห็นนะคะว่าสองด้านยาวเท่ากัน นอกจากนั้นนะคะมันจะมีมุมค่ะ มุมที่เท่ากันเป็นคู่ๆนะคะโดยมุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากันค่ะ ลองดูนะคะ ไปที่วัดค่ะแล้วก็ไปที่มุมค่ะ อันนี้มุมส่วนตรงนี้นะคะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสองมุมที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากันนะคะอ่ามีขนาดเท่ากันนะคะ ต่อไปเราจะวัดมุมถัดไปค่ะ มุมตรงข้ามถัดไปค่ะ ค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามุมของ คิว พี เอส กับมุมของ คิว อาร์ เอส ก็จะมีขนาด อ่า ก็ในในทิศตรงข้ามกันก็จะมีขนาดเท่ากันค่ะ ซึ่ง ซึ่งค่ะ นี่เราก็จะได้แล้วนะคะ ซึ่งทุกอย่างที่กล่าวไปค่ะ เป็นสมบัติของ อ่า สี่ สี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ โดยนะคะ โจทย์นะคะ เราจะระบุจุดค่ะ ระบุจุดตรงกลางเป็นจุด โจทย์ไม่ได้บอกนะคะว่าให้จุด อ๋อ ขออภัยค่ะ โจทย์นะคะให้ระบุว่าจุดที่ R P R กับ S R Q S นะคะ ตัดกันเนี่ย จะเป็นจุด T ค่ะ ก็ตรงนี้จะเป็นจุด T นะคะ หลังจากเราได้แล้วค่ะ เราก็จะ เราก็จะสำรวจพื้นที่ค่ะ เป็น P นะคะ S T ค่ะ ก็คือสามตรงนี้มันจะไปที่ R บริเวณภายในรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือ P Q P Q T ค่ะ ไปที่สร้างนะคะ แล้วก็บริเวณภายในรูปสามเหลี่ยมค่ะ อ่าค่ะ เราก็จะวัดทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งเราจะได้พื้นที่ของ พี เอส ที เป็น ห้าจุดหก ตารางเซนติเมตรค่ะ แล้วก็พื้นที่ของ พี คิว ที นะคะ เป็น ห้าจุดหก ตารางเซนเหมือนกันค่ะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราขยับรูปค่ะ ขยับรูป ยังไงก็ตามนะคะ ตามสมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ อามุมทั้งสอง อามุมที่อยู่ตรงข้ามกันค่ะ จะ ให้ขนาดเท่ากันนะคะ เป็นสองคู่ค่ะ แล้วก็ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีความยาวเท่ากันทั้งสองคู่เหมือนกันค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ เมื่อเราขยับตรงนี้ค่ะ พื้นที่สองส่วนนี้ก็จะยังคงจะมี อ่า เป็นพื้นที่ที่เท่ากันค่ะค่ะ ข้อที่หกต่อนะคะ รูปสี่เหลี่ยมลูคิดดองคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ และมุมที่อยู่ตรงข้ามกันหนึ่งคู่ ความยาวของเส้นทะแยงมุมทั้งสองต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอ และจุดตัดของเส้นทะแยงมุมทั้งสองจะแบ่งเส้นทะแยงมุม เส้นที่ยาวกว่าออกเป็นสองส่วน โดยส่วนที่ยาวกว่าจะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้น แต่ยังไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้น จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมลูคิดดองเหล่านี้ที่สามารถปรับขนาดได้พร้อมทั้ง อ่า เดี๋ยวเราไปสร้างรูปสี่เหลี่ยมลูคิดดองก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมาค่ะ โดยส่วนของเส้นตรงนี้นะคะ เราจะให้เป็นส่วนของเส้นตรง A ค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง B ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการเลื่อนขนาด B ค่ะ ไปไปที่การแปลงเลื่อนขนาดไปที่ สี่เซนติเมตรค่ะ เราจะได้จุด B prime ค่ะ เมื่อเราได้จุด B prime เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ สร้างส่วนของเส้นตรง A B prime ค่ะ โดยกด โดยสร้างส่วนของเส้นตรงแล้วนะคะ หลังจากที่เราสร้างส่วนของเส้นตรงแล้ว เราก็จะมาวัดขนาดของ ส่วนของเส้นตรงกันค่ะ ทั้งสองเส้นเลยค่ะ ไปที่การวัดและความยาวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะ และไปที่การสร้างจุดกึ่งกลางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ สร้าง เส้น ขออภัยค่ะ สร้างนะคะเส้นตั้งฉากค่ะ โดยจุดนี้นะคะ เราตั้งชื่อให้ว่าเป็นจุด C ค่ะ หลังจากที่เราได้จุด C แล้วนะคะ เราก็จะซ่อนเส้นตั้งฉากค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะลากจุด ซี บี ค่ะ อ่า แล้วเราก็จะไปที่การวัดแล้วก็วัดเรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง R ซี บี แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะสร้างจุดอิสระค่ะ โดยจุดอิสระนะคะ เราจะใช้จุดอิสระกับ R ความยาวของ เอ บี prime ค่ะ แล้วก็ไปที่สร้างวงกลมค่ะ ขออนุญาตลดขนาดหน่อยนะคะ จะได้มองง่ายๆ ค่ะ หลังจากที่เราได้วงกลมแล้วนะคะ เราก็จะ เลือกที่ เส้นตรงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราลากเส้นตรงเลยค่ะ โดยเราจะได้จุดตัดนะคะ โดยเราค่ะจะตั้งชื่อนะคะ จุดกึ่งกลางตรงนี้ จุดกึ่งกลางของวงกลมค่ะ เป็นจุด D ค่ะ และจุด จุดตัดค่ะ เป็นจุด E ค่ะ หลังจากที่เราได้ ดี อี แล้วนะคะ เราก็จะมาสร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ หลังจากนั้นเราจะซ่อนนะคะ โดยกด คอนโทรล H ค่ะ แล้วก็ซ่อนแล้วเราก็จะได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกด เมื่อเราได้ส่วนของเส้นตรง ดี อี แล้วนะคะ โดยนะคะ ดี อี ค่ะ เราจะ เขาบอกว่า อ่า โดยโจทย์ระบุว่าเป็นเส้นที่ยาว ไม่น้อยกว่า สอง เท่าของส่วนที่สั้นแต่ยังไม่เกิน สี่ เท่าของส่วนที่สั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะดับเบิลคลิก D ค่ะ แล้วก็เราก็เลือก E ค่ะ แล้วก็ไปที่การแปลง ไปที่การ อ่า เป็น หนึ่งต่อสาม ค่ะ แล้วก็ใช้จุดเดิมค่ะ ไปที่การแปลง อ่า ขออภัยค่ะ ไปที่ย่อขยายนะคะ อืม แล้วก็เป็น หนึ่งต่อห้า ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สร้างส่วนของเส้นตรงเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สร้างจุดอิสระบนเส้นตรงนี้นะคะ โดยค่ะ เราจะตั้งชื่อนะคะ ให้ อ่า จุด ให้จุดนี้นะคะ เป็นจุด จุดจุดอะไรดีคะ เป็นมี D มี E แล้วก็เป็นจุด F ค่ะ แล้วก็จุดนี้เป็นจุด G ค่ะ แล้วก็ตรงกลางให้เป็นจุด H ค่ะ ค่ะ แล้วพอเราได้จุด H เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลิกจุด H ค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ส่วนของเส้นตรงนะคะ D D E ค่ะ แล้วก็สร้างเส้นตั้งฉากค่ะ หลังจากที่เราได้เส้นตั้งฉากแล้วนะคะ เราก็เลือกที่จุด H เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใช้ความยาวของ ซี บี ค่ะ แล้วก็ไปสร้างวงกลมค่ะ หลังจากที่เราได้วงกลมแล้วนะคะ ย่อนิดนึงค่ะ หลังจากที่เราได้วงกลมแล้วนะคะ เรานะคะก็จะได้จุดตัดสองจุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลากเส้นค่ะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมลูคิดดองค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้สี่เหลี่ยมลูคิดดองมาแล้วนะคะ โดยสี่เหลี่ยมลูคิดดองนะคะ สามารถปรับขนาดได้ค่ะ ปรับขนาดค่ะ อ่า ซึ่งโจทย์บอกว่าสามารถปรับขนาดได้นะคะ โดยเราจะวัดความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องลากความยาวของเส้นทแยงมุมก่อน เดี๋ยวขออนุญาตซ่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะหาความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนะคะ โดยไปที่การวัดและความยาวค่ะ เมื่อเราได้นะคะ เราจะได้ ดี อี กับ จี เอช นะคะ นี่ก็คือ ดี อี ค่ะ อ่าค่ะ กับ จี เอช อ่า จี หนึ่ง เอช หนึ่ง นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อหน่อยค่ะ ให้เป็น I ละกัน I กับ J ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้แล้วนะคะ เราก็จะกดเครื่องคิดเลขค่ะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ลบกับส่วนของเส้นทแยงมุมที่ด้านที่สั้นกว่าค่ะ จะเห็นนะคะว่าเมื่อลบกันแล้วได้สี่เซนติเมตรตามที่โจทย์ต้องการค่ะ ที่ยาวต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอค่ะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะขยายขนาดเช่นไรความยาวก็จะยังคงเป็นสี่เซนติเมตรเสมอเช่นเดิมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะหาผลหารระหว่างความยาวของส่วนที่สั้นกับส่วนที่ยาว นี่คือส่วนที่สั้นที่สุดเนาะ แล้วก็นี่คือส่วนที่ยาวที่สุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเลือกทั้งสองส่วนค่ะ โดยไปที่การวัดแล้วก็ความยาวเช่นเคยค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะ ใช้เครื่องคำนวณอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาบอกว่าผลหารระหว่างความยาวของส่วนที่ยาวกับส่วนที่สั้น ค่ะ ก็คือผลหารส่วนที่ยาวหารด้วยส่วนที่สั้นนะคะ ซึ่งเมื่อเราได้แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราจะดูนะคะว่า อ่า ตรงนี้ค่ะ จะเป็นตามที่โจทย์กำหนดเลยค่ะ เมื่อเราปรับเปลี่ยนนะคะ มันก็จะได้ว่าจะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้น แต่ยังไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้นค่ะ เห็นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสองเท่า และนี่ก็เป็นสี่ค่ะ ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะมาตรวจค่ะว่าสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่สองกัน ยาวเท่ากันสองคู่ค่ะ ก็นี่เป็นด้านที่ยาวเท่ากันสองคู่ อันนี้คู่แรกนะคะ และนี่เป็นคู่ที่สองค่ะ ค่ะ แล้วก็มุมที่อยู่ตรงข้ามกัน เท่ากันนะคะ นี่ก็คือมุมแรกค่ะ แล้วก็ นี่ก็คือ มุมที่สองค่ะ ซึ่งแล้วก็เส้นทะแยงมุมมียาวสี่นะคะ ก็คือนี่ค่ะสี่เซนติเมตรเสมอ แล้วก็จุดตัดตามที่โจทย์กำหนดค่ะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะขยับหรือเคลื่อนย้ายยังไง จะเห็นนะคะ ว่าตรงนี้ก็เท่ากับสี่ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือจะไม่เป็น ไม่เกิน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นสี่ แล้วก็เป็นสองค่ะ นอกจากเป็นสี่เป็นสองแล้วนะคะ ก็คือ สมบัติต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า สี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันสองคู่ แล้วก็มุมที่อยู่ตรงข้ามกัน ยาวเท่ากันค่ะ ก็เป็นคุณสมบัติของสี่เหลี่ยม รูปว่าวค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ